ครับไฟตัวนี้ เราตามไฟมาทันแล้วนะครับตอนนี้กำลังไหม้อยู่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่กลางหุบเขาลูกที่3นะครับ ขึ้นมา3ลูกนะครับใช้เวลา4 ชั่วโมงครับกว่าจะมาถึงจุดที่ไฟไหม้นะครับ ตอนนี้ทางหน่วยดับไฟป่าแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนะครับ
ไอ้ที่มาด้วยมีคนเอาน้ำมันมาไหมล่ะ
อันนี้ก็มาถึง
อยู่ไหนแล้วผู้ใหญ่เขียวอ่ะ
นี่ครับ
แล้วน้ำมันเอามาไหมน่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นก็รีบมาเพราะว่าเครื่องนี้น้ำมันหมด
กำลังไหม้นะครับตอนนี้ กำลังไหม้ลงมานะครับ
คนเดินน้ำมันไม่รู้อยู่ไหนเลยเนี่ย ไฟกำลังลุกเลย โอเคตามแนวไฟตามแนวรอยคนน่ะว่าง่ายๆเนาะตามมาเลยดิ่งมาเลย
โอ้ขาอ่อนขาอ่อน
ใช้ฟดไม้ดับมั่งก็ได้ครับ
ตอนนี้ไฟกำลัง
ลุกไปตีไปเขี่ยไปถางไป
ไหม้ หน่วยกล้าตายนะครับ หน่วยกล้าตายของทีมงานดับไฟนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตแล้วก็ชาวบ้าน นะครับแล้วก็หน่วยดับไฟป่านะครับ
เท่เรื่อยเลยเรา เท่เรื่อย
กว่าจะตามไฟมาทันก็เล่น โอ้โห 4-5 ชั่วโมง
อ่อนหวัน
นี่นะครับทำทันแล้วครับ
ตามไฟมาทัน
ทันไฟนะครับ
มาเล่นกันอีกเลย มาเรามาช่วยกันหักต้นไม้เร็ว
นี่หักต้นไม้แห้งนะครับ
เรามาเป็นไอ้ยอ ช้าง
เชื้อไฟครับ ไปไปจงไปเขากล้องเขากล้องเลย
ฟัน
มีมีดไหมมีมีด
รอยมันโดดแล้วนะตรงนั้นนะ ขยมเลยบ้างถ่ายมาดิ
มันเป็นไอ้ไม้แห้งนะครับเป็นเชื้อไฟ
เขือเข่าแล้วนั้นดึงออกได้ไหม
ถ้าเกิดมันลามเดี๋ยวมันก็ข้ามได้อีก
น้อยเขือเข่าที่มึงตัดได้ไหม มึงตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวหรอกเฮ้ยมันค้ำอยู่ ค้ำดิมันผ่านหัวต้นไม้ มีรอยมันดอกนะ ขยมไปอาจจะหักนะ ให้มันขาดตอน ไหลว่ะไหลว่ะไหลว่ะ จะตัดกิ่งนี่น่ะเสือเขาน่ะ ไม่ใช่มันค้ำอยู่ไม่ค้ำแล้ว
มือจะกิ่งมาเนี่ยเนาะ
ไปดูมันค้ำจริง
กิ่งมาไปไหม้ข้างล่างอีกไหม้ต่อไปอีก เราต้องตัดไฟแต่ต้นลม นี่ก็เป็น หน่วยรักษาความปลอดภัยของธนาคารธกสนะครับ สาขาแม่วงนะครับ ก็ขึ้นไป
เหยียดงออะไร
เพื่อที่จะหักต้นไม้แห้งนะครับ ไม่ให้ ไฟลามข้ามแนวกันไฟของเรานะครับ
ไม้ผู
ไม้ผุนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวตะละไหล ไม่ตามไม้ผุไปเดี๋ยวมันจะไปข้าม ใครอะ
ให้น้อยมาที่นี้ได้ไง แล้วมาต่อไปอ่ะ
มา
หมาตั้งนานแล้วแสดงว่าเราอยู่หลังเขาดิ แหมว่าอยู่ข้างหน้า
เอ๊ะตอนนั้น เห็นผู้ใหญ่เบิร์ดบอกไอ้อบตโง่ๆคนไหนวะโง่ๆอบตคนไหนวะ ผู้ใหญ่เบิร์ดบอกตามอบตโง่ๆมาที่เนี่ยว่างั้นนะ
ผมครับผมครับ
ฮะ
ผม
โน่นเขาว่าคนโน้นนู่น
เหรอ
ไหนอ่ะ
เชื่อเนาะ
เอาฝาเชิดมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
หมาด้วยกันนะ ไม่ได้หมาไม่หมาอยู่นี่ได้ไงหมาด้วยกันอยู่
ใครอะ
ทีมงานพันมยมน่าจะไปอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โน่นเขาจะข้ามไปไม่เล่โน่นเขาบอกไม่ใช่แม่วงข้ามมาถึงข้ามกลับข้ามมาฝั่งนี้น่ะ
อบตเชิดตาม สาวไม่เล่ไปได้ยินเสียงสาวไม่เล่อยู่อ่ะ
ถ้าสาวไม่เล่แม่นะไว้ไปแล้วนะ
จะโทรให้ลูกสาวไปรับฝั่งโน้นอยู่แล้วอ่ะ
เอาขึ้นคนนี้ขึ้นคนนี้น้ำหนักไม่พอแต่เมื่อกี้ลั่นแล้วนะ
ขวานไหม โต๊ะหนังให้เป็นหน่อย
เอาคนขึ้นเอามีดลงมา
นะครับมันก็จะเป็นต้นไม้ล้มนะครับต้นไม้แห้ง
ช่วยน้ำหนักช่วย
เราก็พยายามที่จะ
ไปเถิดขึ้นนะ เมื่อกี้มันลั่นแล้ว
ไม่ให้มัน ลามข้ามไปนะครับ
เถิดขึ้นเถิดขึ้นเอามีดวางไว้มีดวางไว้ให้ใครถือไว้ก่อน มีดไกลๆเขาตอนเขาเผื่อมัน